เอโหซื้อครบ 1,000 เล่นฟรี1ครั้งเรียงสีถูกต้องเอาไปเลยสีละ 1,000
ฉันซื้อครบพันแล้วเจ๊ฉันเล่นได้เลยปะ
ได้สิ ให้ดูสีก่อนเรียงเลยนะ
ได้จัดไปสิคะ
หมดเวลา
โอ้ยโอ้โห เร็วว่ะมา ให้จริงนะเจ๊หมดเยอะอย่าว่ากันนะ
จริงดิ เจ๊แฟร์อยู่แล้ว ให้โง่สิมีต้อง 1,000
เรียบร้อยบอกเลยว่าถูกต้องครบทุกสีแน่นอนฮะไม่อยากจะคุยจ่ายเงินมาเลยมา
เดี๋ยวเจ๊เช็คก่อนสิ ผิด
เฮ้ย เป็นไปได้ไงเจ๊ฉันความจำดีมากเลยนะจะบอกให้
ก็มันผิดจริงๆนี่ไม่เชื่อก็มาดูแน่
เออมาดิฉันบอกเลยนะว่าต้นไม้หน้าบ้านฉันมีกี่ใบฉันจำได้หมดเลย
เชื่อยังเชื่อยัง
เฮ้ย ผิดหมดเลย เป็นไปได้ไงอะ
ก็มันผิดจริงๆนี่ ไม่เป็นไรนะคนสวย ลงมาก่อน เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่รอบหน้ายังมีอีก
เออเจ๊ส่งของฉันด้วยแล้วกัน
โอเค
มันจะเป็นไปได้ไงวะ หรือว่าเราตาฝาด แปลกๆแฮะ
นี่เยลลี่แกเป็นอะไรทำหน้าเซ็งๆนอยอะไรก่อนค่ะนี่ปี
น้อยอ่ะ
2024 แล้วค่ะเลิกนอยค่ะ
คือแก นี่แกจะวีนฉันเพื่อ
ฉันแบบก็ไม่ได้อยากเมาอ่ะ
โอเคฉันกลับละ
เดี๋ยวไม่ได้อยากเมาแปลว่า
อยากเมา
<laughs> จ้ะ
ว่ามา
แกจำร้านเจ๊พออยู่ตรงหน้าปากซอยได้ปะ
เออ
แกเมื่อวานอ่ะฉันไปซื้อของของแกหมดไป 8,000 เสี่ยงโชคไป8 รอบแล้วทุกรอบที่ฉันทำอ่ะฉันคิดว่าฉันเรียงถูกต้องแต่ผิดทุกรอบเลยเว้ยแก ฉันว่าเจ๊พรอ่ะโกงฉันแน่ๆเลย
ฉันก็ว่าเจ๊พรโกงฉัน
เจ๊พร โกงฉันค่ะ
เจ๊พรอ่ะโกงฉันเหมือนกันแหม โกงฉันรอบนึงยังพอทนโอ้โห นี่มาโกงเพื่อนฉันตั้ง8 รอบโอ้ยนี่มันหยามศักดิ์ศรีเพื่อนฉันเกินไปแล้วคงคิดว่าเพื่อนฉันโง่ไม่มีสมองไม่ทันคนอ่อนต่อโลกไม่มีภูมิกันต่อคนโง่เหมือนจุ
ฉันรู้สึกละแกไม่ได้ด่าฉันใช่ไหม
ฉันไม่ด่าแกฉันด่าเจ๊พร
ดีละที่แกไม่ได้ด่าฉัน หรือว่ามันด่าเราวะ
ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะเปิดโปงเจ๊พรฉันจะเปิดโปงให้โลกรู้ไปเลยว่าเจ๊พรอ่ะมีโลกหลาย
หยุด ฉันว่าเปิดโปงแค่ความชั่วที่ทำกับเราก็พอ
ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่เพราะฉันคือ ยอดนักสืบคอขุนขุนขุนเยลเล่
เออฉันว่าเราไปกันเลยไหมเราคุยกันนานแล้วนะ
ไป เอ้โห เจ๊พร ฉันอยากเล่นเกมเสี่ยงดวงอะเจ๊
นี่ก็อยากเล่นเกมเหมือนกันเจ๊ครั้งที่แล้วเสียไป 8,000 วันนี้จะมาเอาคืน มัดรวมเลยนะเจ๊
คนละ 2,000
คนละ2 สิทธิ์
เอ้โหได้เลยจ้าคนสวย มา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 2,000
อ่ะ 2,000
นี่จ้ะ 2,000 เล่นก่อนค่อยหยิบของนะเจ๊
แล้วก็หยิบเงินไปเลยด้วยทีเดียว
ได้สิจ้าคนสวย เอาเงินมาให้อีกแล้วโอ้ย โง่แล้วโง่อีกโง่ตลอดไปเลย
เจ๊พูดอะไรอยู่อ่ะ ฮันแน่นี่คงไม่คิดว่าจะโกงพวกเราใช่ไหม
ไม่โกงใช่ไหมเจ๊
ไม่โกงเลย ไปเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มกันเลยนะ ระวัง เริ่ม ให้ดีนะ ให้ดีนะให้ดีให้ดี เธอ แน่ใจหรือเปล่า
แน่ใจอยู่แล้วเรียบร้อยแล้วเจ๊
ถ้าอย่างนั้นน่ะมาดูเองดีกว่าว่าถูกหรือผิด
ได้เลย
ยังไงดีล่ะเจ๊
เฮ้ย ถูกทุกคนเลยเว้ย เย้ ฉันได้เงิน 6,000 นะเจ๊โอ้โหฉันดีใจมากเลยเจ๊ เจ๊พรฉันต้องขอบคุณเจ๊พรมากๆเลยนะเจ๊พรนี่ประเสริฐที่สุดเลยอ่ะขอบคุณนะ
ถึงคิวฉันแล้วนะเจ๊
ตั้ง 6,000 ต้องเอาคืนมาให้ได้
เจ๊ เจ๊ ฉันเล่นได้หรือยัง
อะไรของแกเนี่ยตกใจมาเลยเล่นก็เล่นสิอารมณ์เสีย จะมามองทำไมเนี่ย
เอ้า
ก็ไปยืนตรงนู้นสิ
แล้วเจ๊ยืนคิดอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ
ไปตรงนู้นสิ
เอ้าก็อยู่นี่ไง ไปดิอะไรวะ
เยลลี่แกความจำดีแกเล่นให้ฉันหน่อยนะ
อ้าวได้เลยเพื่อน เจ๊รอบเนี้ยพวกฉันจะเอาอีก 6,000 รวมแล้ว2 คนก็เป็น 12,000 แล้วนะเจ๊ไหวเปล่า ไม่ถึง10 นาทีบอกเลยว่ากระเป๋าของเจ๊ได้แห้งแน่นอน
เหรอ ไม่ได้กินฉันหรือยัง
อ๋อเหรอ รอดูแล้วกันว่าจะได้กินหรือไม่ได้กิน
เริ่มเลยแล้วกันเลือกเอาเองนะว่าสีไหนอยู่ตรงไหนอะ
ได้ เอ้า และอันนี้
ให้ดีนะ
เรียบร้อยแล้วเจ๊รับรองว่าถูกหมดทุกขวดแน่นอน <laughs> จ่ายเงินมาเลยดีกว่าปะ
เดี๋ยวก่อนสิ มาดูเองแล้วกันว่าสีไหนอยู่ตรงไหนมาสิ ก็ไปสิไปดูเองสิ จะหาว่าเจ๊โกง
ถูกแน่นอนเจ๊
แหกตาดูสิว่าเรียงถูกไหม <laughs> งวดเนี้ยไม่ได้แอมฉันหรอก
อุ้ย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 เจ๊ ทำไมขวดมันลอยแบบเนี้ยรูปหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงด้วยอ่ะเฮ้ย หู มือเขย่าเสาได้เสา เฮ้ย เจ๊ ทำไมทำแบบเนี้ยมันโกงกันชัดๆนี่หว่าโถ่เจ๊ขี้โกงอ่ะ
ขี้โกง
ขี้โกงขี้โกงขี้โกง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 
ขี้โกงขี้โกง
อ้าว โกงจะทำไมฉันการตลาดเข้าใจไหมฉันขายของฉันทำแบบเนี้ยมันก็คือการส่งเสริมการขายฮะ มีให้เล่นกับบุญแล้ว
โห เข้าใจว่ามันเป็นการตลาดแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงโกงโกงทำไมเจ๊โกงทำไม
อ้าวฉันโกงจะทำไม
นั่นไงเจ๊ยอมรับแล้วว่าโกงไหนบอกการตลาดเลยเจ๊เนี้ยต้องจับตัวส่งตำรวจอย่างเดียวเลย เยลลี่
เย้ อ๋อเฮ้ย อย่า ฮึบ อย่ากันคืนนะนี่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่สามารถจับส่งตำรวจได้
มันจับกันทำไมไป ไปจ้ะนะไป
อย่าคิดว่าจะโกงคนอื่นแล้วจะไม่โดนจับได้ความจริงก็คือความจริงจะพูดกี่ครั้งมันก็ยังเหมือนเดิม ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว โคขุนเยลลี่ซีรีส์